Autobot Lazer Lite หุ่นยนต์ดูดฝุ่นและถูพื้น สเปคหลักหมื่นในราคาหลักพัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel ครับ วันนี้พี่โก้ก็มีหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Autobot Lazer Lite มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับผม เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่สามารถกวาดดูดถูครบครันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในกล่องมีอะไรให้บ้าง ก่อนแกะกล่องเราจะต้องนอนกล่องลงก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องจะหล่นนะครับ เปิดกล่องมานะครับก็จะเจอคู่มือแล้วก็เอกสารสำหรับการลงทะเบียนเพื่อการรับประกันนะครับผม เครื่องรุ่นนี้มีการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ในกล่องนะครับนอกเหนือจากคู่มือหลักๆที่มีให้เมื่อกี้นะครับก็จะมีรีโมทคอนโทรลครับ อันนี้จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับถูพื้นนะครับผมก็จะมีตีนตุ๊กแกอยู่ด้านหลังด้วยนะครับมาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ก็จะมีแท่นชาร์จนะครับ พร้อมกับอะแดปเตอร์นะ นี่ครับ แล้วก็จะมี แปรงปัดด้านข้างนะครับผมก็จะมีให้สองชิ้นด้วยกันเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะใช้หนึ่งชิ้นนะครับใช้อีกหนึ่งชิ้นเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สำรองนะครับผม คราวนี้เรากลับมาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่าและเห็นแล้วเนี่ยเครื่องนี้จะสีขาวด้านนะครับก็ดูเรียบหรูมากๆเลยแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มโฮมนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เห็นนูนๆอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยี LiDAR ในการสแกนพื้นที่ของห้องนะครับทำให้เครื่องเนี่ยสามารถจัดการทำความสะอาดได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับผมที่ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับจะมีเซ็นเซอร์กันชนแบบอินฟราเรดอยู่สามตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีกันชนแบบ bumper นะครับรวมถึงแถบโฟมที่อยู่ด้านล่างของเซ็นเซอร์นะครับเพื่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราไปชนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะไม่ก่อให้เกิดรอยหรือว่าทำให้เฟอร์นิเจอร์เสียหายนะครับคราวนี้เรามาถอดฝาเครื่องกันดีกว่าครับ Autobot Lazer Lite เนี่ยสามารถถอดฝาออกมาได้ทั้งชิ้นจะมีแม่เหล็กอยู่สี่จุดด้วยกันนะครับเป็นการยึดฝาเข้าไว้กับตัวเครื่องนะครับ เมื่อเปิดฝาเครื่องออกแล้วนะครับเราจะเจอกับถังเก็บฝุ่นและถังเก็บน้ำนะครับเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับโดยที่ถังเก็บน้ำนะครับจะมีความจุอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับสามารถเติมน้ำด้วยการเปิดฝายางตัวนี้แล้วครับแล้วก็เทน้ำลงไปได้เลยนะครับ ส่วนถังเก็บฝุ่นนะครับสามารถถอดออกมาเททำความสะอาดได้โดยการดึงในส่วนนี้นะครับ ก็จะสามารถเทขยะออกมาได้เลยนะครับโดยถังเก็บฝุ่นเนี่ยจะมีขนาดอยู่ ศูนย์จุดสามแปด ลิตรนะครับแล้วก็พอใส่เข้าไปก็จะใส่ง่ายนะครับส่วนด้านหลังของตัวถังเก็บฝุ่นเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์อยู่นะครับเป็น HEPA filter นะครับซึ่งกรองฝุ่นได้ละเอียดแล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับอยู่ตรงนี้ก็คือ ถอดยากเหลือเกิน ถอดยากตลอดเลย <laughs> ทุกยี่ห้อจะค่อนข้างแน่นนะครับ ก็คือแปรงทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะมีคัตเตอร์สำหรับตัดเส้นผมนะครับ ก็ถ้าแปรงทำความสะอาดเนี่ยหลายๆคนอาจจะเอาไว้ทำความสะอาดแปรงทำความสะอาดหลักนะครับ หรือจะไว้ทำความสะอาด HEPA filter ก็ได้นะครับ ปัดฝุ่นได้นะครับผม ที่ถังเก็บฝุ่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีลิ้นสำหรับกันฝุ่นนะครับทำให้ฝุ่นเนี่ยที่ดูดเข้าไปแล้วไม่ไหลย้อนออกมานะครับ เวลาใส่กลับก็คือใส่ตรงๆเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ง่ายมากเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เรามาดูใต้เครื่องกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใต้เครื่องเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์กันตกอยู่ สาม จุดด้วยกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้และตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแปรงปัดหลักอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะมีแปรงปัดฝุ่นด้านข้างอยู่หนึ่งจุดนะครับ ก็คืออันเนี้ยเราติดตั้งเข้าไปได้เลย ก็จะมีลักษณะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม ใส่ง่ายมากนะครับ ก็คือกดลงไปดังแกลกก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าจะมีแปรงปัดฝุ่นหลักอยู่นะครับ ก็สามารถถอดออกมาได้ง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ขอวางให้ถนัดหน่อยดีกว่า นี่นะครับ ก็สามารถถอดออกมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ยกออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาด ถ้ามีเส้นผมติดเนี่ยก็สามารถใช้แปรงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตัดเส้นผมได้เลยนะครับ ก่อนใช้งานนะครับเราจะต้องติดตั้งผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับถูพื้นนะครับ ก็จะมีตีนตุ๊กแกติดตั้งอยู่แล้วนะครับ แปะลงไปนะครับ แล้วก็ลูดปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ Autobot Lazer Lite นะครับ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ตัวเครื่องมีความสูงอยู่ สิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัม สามารถข้ามสิ่งกีดขวางที่สูง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรได้นะครับ Autobot Lazer Lite สามารถสั่งงานได้ สาม วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือกดปุ่มเริ่มทำงานบนตัวเครื่องนะครับ หรือ สอง กดด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ วิธีที่ สาม ก็คือสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ โดยที่แอปพลิเคชันนะครับ สามารถสแกนแล้วก็ดาวน์โหลดผ่าน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในคู่มือได้เลยนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเครื่องทำงานได้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะเซ็นเซอร์กันตกเราไปทดลองใช้งานจริงกันดีกว่าครับผมก็ตอนนี้พร้อมที่จะทดสอบการใช้งานของเครื่อง Autobot Lazer Lite นะครับผมก่อนเริ่มเนี่ยเราจะต้องเติมน้ำเข้าในแท้งน้ำก่อนนะครับ ความจุของแท้งน้ำเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ เติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดจุกนะครับ แล้วก็เอา ใส่กลับที่เดิมเลยครับ เรียบร้อย นะครับ หลังจากให้เขาชาร์จไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงการเติมน้ำเข้าแท้งเก็บน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันนะครับ โดยแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้จากการสแกนบนคู่มือนะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าต่างๆ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เรามาเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่าครับ โดยการสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
Global cleaning start.
เราสามารถตั้งค่าการถูการดูดได้นะครับ ว่าจะต้องการให้มีความแรงขนาดไหนนะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าต้องการให้ดูดแรงหรือดูดเบานะครับ รวมถึงการถูพื้นด้วยนะครับ นี่คือลักษณะแผนที่ของห้องนะครับ ที่เครื่องกำลังเดินทำความสะอาดอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าเซ็นเซอร์การชนทำงานค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเครื่องจะไม่ค่อยชนขอบของห้องเลย เมื่อทำความสะอาดห้องเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะแจ้งสถานะว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว และจะกลับแท่นชาร์จโดยอัตโนมัตินะครับ และจะมีไฟสถานะการชาร์จแสดงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองกำหนดพื้นที่ในการทำงานของเครื่องกันดีกว่าครับ โดยการกดปุ่ม More ที่เป็นจุดสามจุดนะครับ แล้วกดปุ่ม Area นะครับ หลังจากนั้นกด Add นะครับ เพิ่มพื้นที่ที่เราต้องการกำหนด ก็จะได้กรอบขึ้นมานะครับ กด Edit นะครับ เพื่อจะเลื่อนมาบนพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ และกำหนดขนาดนะ แล้วก็เลื่อนไปที่บริเวณที่ต้องการครับ เรียบร้อยครับ เซฟนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่พี่โก้ต้องการทำเนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้นะครับที่พี่โก้ยืนอยู่นี่เลย เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการเอาแป้งนะครับโรยบริเวณที่ต้องการจะได้ทดสอบความสามารถในการทำความสะอาดของ Autobot Lazer Lite นะครับ จากนั้นเริ่มกดปุ่ม Start นะครับ
Area cleaning start.
Global cleaning finished. Get into recharge mode.
เมื่อเครื่องทำความสะอาดที่เรากำหนดเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลับไปที่แท่นชาร์จนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เมื่อสักครู่นี้พี่โก้ใช้งาน Autobot Lazer Lite นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะใช้งานผ่าน Remote Control กันบ้างนะครับ เมื่อเริ่มใช้งานนะครับ ก็กดปุ่ม Auto นะครับ
Global cleaning start.
รูปแบบแรกที่เครื่องจะทำงานนะครับ ก็คือการเดินแบบเลาะขอบนะครับ ตัวเครื่องจะเลาะขอบของห้องไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการให้เครื่องหยุดทำงานชั่วคราวนะครับ เราสามารถกดปุ่มหยุดตรงนี้ได้นะครับ ปุ่ม pause นะครับ
Pause.
โดยการกดปุ่มของ Remote Control เนี่ยควรจะกดค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เราสามารถกำหนดรูปแบบการทำความสะอาดของเขาได้นะครับ เช่น เราต้องการให้กดเดินแบบวนรอบนะครับ ก็คือเป็นเฉพาะจุดเนี่ย เราก็กดปุ่มตรงกลางนี้นะครับ
Cleaning start.
เราสามารถสั่งให้เครื่องดูดฝุ่นแบบเลาะขอบห้องเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม เลาะขอบห้องนะครับ บนรีโมท
Corners cleaning start.
เครื่องเขาก็จะหมุนเพื่อสแกน และนี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น Autobot Lazer Lite นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ